สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ อีกหนึ่งวันครับผมกับวันหยุด วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน วันนี้ก็ออกล่าเหมือนเดิมครับวันนี้จะไปเล่นปลาบึกกัน วันนี้ทีมงานก็ เช่นเคยครับผมบัดดี้ คู่หูดูโอซอสุริยนต์ พี่ยนต์คนโก้นะครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับผมติดตามกันว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่า
คนข้างทาง
หมายที่เราจะมานี่มันก็เป็นบ่อน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ ต้องบอกว่า ปลาบึกชุมมากที่นี่ เน้นปลาบึกอย่างเดียวครับผม นี่ก็ ครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็สมาชิกของเราครับผมพี่ชายคนหนึ่ง ครับผม สมาชิกของเราก็น้องๆลอยข้างล่างแล้วนะครับผมตอนนี้ สภาพหมายวันนี้ก็สดชื่น ปลอดโปร่งดีครับผมอากาศโล่ง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ เปิดเบรกเบาๆอ่อนๆอย่าไปเบออย่าไปอ่อนแห้ง ตั้งขั้นไว้ตั้งขั้นไว้ เรียบร้อย ฝั่งนู้นขาดแล้วครับฝั่งนู้นขาดแล้วฝั่งนี้ยังอยู่ครับ ค่อยๆมันอ่อนแล้วค่อยๆอัดเขา อัดเข้ามา
ไม่ขึ้นครับไม่มา
มาแล้วครับค่อยๆมาอัดค่อยๆเข้ามามาแล้วค่อยๆมา ถ้ามันอ่อนฟาวอัดเข้ามา ปิดเบรกน้ำ มาแล้วมาแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้วยอม
ยอมแล้วยอมแล้วอัดมาอัดมาเลยไม่ต้องถอยอัดมาเลยไม่ต้องถอย อยู่นั่นแหละ แล้วอัดเข้ามาเลยมันมาแล้ว
ให้มันลอยพี่ให้มันลอย
ถ้ามันสูก็จะฟาวอัด ปล่อยมันเล่นกัน
ป่ามาไปย่นมันตื่นเจ้าน่ะ ไม่ยอมครับไม่ยอม มันดูหมาป่าเบอร์4,000กันหน่อย
อย่าไปสูอย่าไป ไอ้นี่มันเด้อ มันดึงปล่อยมันเล่นมันก็ <laughs> ลุย
ไม่มานี่เนาะ
มาแล้วครับ
มันตาย
ฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นไปเลยเดินหมุนตามไปเลยหมุนตามไปเลยหมุนตามไปไปช่างตามไป
เอาเฮ้ยสวิง
เอาสวิงไปใส่สวิงไหม
เอาไปทำไมสวิงอ่ะ
เอา อย่าหยุดแค่นั้นหยุดแค่นั้นเสือกมันอยู่ตรงนั้นเอาแค่นั้นแหละอัดเข้ามาเลย ว่าต้องย่างไปพอแล้วพอแล้วไปถึงเสือกพอแล้วทำนั่นแหละพอแล้วลิมิตแค่ สวิงมาแม่สวิง
เป็นบ่ดิ
ได้เยอะเยอะได้เยอะได้เยอะดอก มาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ ตักหัวมันก่อนเด้อตักหัวมันก่อนเด้อ
ไม่ยอมดิมันไม่ยอมดิ
เล่นกับมันเล่นกับมัน อ่อนแล้วมันอยู่อยู่หรอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนหลังโดนหลังเจอแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ไหลมาแล้วครับไหลมาแล้วไปเข้าไปใกล้ๆเสือ
ดึงออกแน่ด้ามมันน่ะดึงสวิงสวิงอ่ะดึงสุดเลย ว่ามันมีล็อกมันอยู่นั่นน่ะ กดล็อกมันแน่น่ะนะไม่หูอยู่
หัวนะ
ดึงไว้ บ่ต้องเดินมาบ่ต้องเดินมาเบ็ดอ่ะบ่ต้องเดินมาให้สวิงเดินอย่างเดียว เดินอยู่หันละ อย่าปล่อยเด้อมันเข้ามาใกล้แล้ว30 ปอนด์มันต้องย่านดอกอัดเข้ามาเลย มันอยู่แล้วเนี่ย ยอมแล้ว พอแล้ว เข้ามาเลย เก็บเอ็นคันมันอ่อนเราก็เก็บเอ็นเข้ามาค่อยๆเก็บเอ็นมาทีละหน่อยเอา เก็บเอ็นเข้ามาเก็บเอ็นเข้ามา
แต่ที่นี่แต่ขอยาวๆเนาะ
โยเยอะขึ้นน้ำดิล่ะเยอะขึ้นน้ำ
เอามาแล้ว
เดี๋ยวให้เจ้าตักก่อนค่อยถึงย่างไปเอาดอก
เก็บเอ็นเก็บเอ็นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหัวยังบ่ทันโผล่ตักบ่ทันได้
โอ้พี่อ๊อฟ ตักแต่ก้อนอย่างเดียวเลย อันนี้ตักเลย
ไปย่นไปสวิงตักหัวตักหัว ตักหัว นั่นแหละเรียบร้อย
เหลือนี่
เอาละครับ
ผลงานมาแล้ว
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มผลงานมาแล้ว
ตัวนี้ประมาณ
10 กว่าโลครับ ไม่ถึง20
20 โลเนี่ย 20 โล เดี๋ยวเอาเชือกเอาเสื้อกันเลยตัวนี้20 โลเนี่ย
มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไหนคน นี่ครับผมนี่ครับโอ้โห ยอด หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ทีมงานตามมา เดี๋ยวโอ้
ดูจับอีกแล้วครับ
เราไปชมผลงานวันนี้ครับผม นี่
เดี๋ยวครับ
หนึ่งแต้มครับ ทีมงาน มืออีวิง
เก็บศาสตร์
เก็บสาดพร้อมครับดิ้นเรา
เก็บศาสตร์
ไปดูครับผมผลงานวันนี้
ให้ผมตัวมาน้ำกัน
บึกไซยักษ์ วันนี้จัดสอง แต้มหลุดหนึ่งครับผมวันนี้ ตัวแรก ตายแล้ว ตัวที่สอง ครับผมวันนี้ คาดหน้ายง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วันนี้สองแต้มเน้นๆครับผมเน้นๆ สองแต้มเน้นๆครับผมวันนี้
พุงอ่ะด้วยแดงพุงเนี่ยให้ติดกินปูน่ะ เดี๋ยววางไว้ข้างทางก่อนเด้อ ผมเอาขึ้นรถเด้อ
บรรยากาศครับ
วางไว้ข้างล่างก่อนอ่ะ
แต้ม นี่ครับผม ใส่บิ๊กครับ ใส่บิ๊ก ตอนนี้ก็
ในหัว
ทีมงานก็กำลัง เก็บอุปกรณ์ครับผม กลับแล้ว